บทบาทและจริยธรรมของผู้ดูแลผู้ป่วยสูงวัยโรคหลอดเลือดสมอง ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู สภากาชาดไทย บทบาทและหน้าที่ของผู้ดูแลผู้สูงอายุ การให้การดูแล ได้แก่การอาบน้ำ เช็ดตัว เปลี่ยนเสื้อผ้า ดูแลสุขอนามัย ดูแลอุปกรณ์หรือบริเวณห้องนอนผู้ป่วยสูงอายุ จัดการเตรียมอาหารให้เหมาะสมและถูกหลักโภชนาการ การพยุงเข้าห้องน้ำ การซักทำความสะอาดเสื้อผ้า การจัดเตรียมยา การทำกายภาพบำบัดเบื้องต้น นวดตามร่างกายเมื่อมีอาการปวดเมื่อย ดูแลการขับถ่าย การใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป การสังเกตอาการผู้ป่วยสูงอายุอย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง และการรายงานต่อแพทย์และหรือญาติของผู้ป่วยสูงอายุ การให้การช่วยเหลือ ช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ช่วยพยุงเดิน ออกกำลังกาย หรือบริหารร่างกาย ช่วยพาไปร่วมกิจกรรมชมรม ไปพบแพทย์ ไปร่วมงานในชุมชน การให้การประคับประคองทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ การให้การสนับสนุนในกิจกรรมที่ผู้ป่วยสูงอายุพอทำได้ เป็นผู้ประสานงานเชื่อมโยงระหว่างผู้ป่วยสูงอายุกับบุคลากรทางการแพทย์ บุตรหลาน ญาติมิตร จริยธรรมในการดูแลผู้ป่วยสูงวัย จริยธรรมคือ ความประพฤติที่เป็นธรรมชาติเกิดจากคุณธรรมในตัวเอง ก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคม ข้อควรประพฤติปฏิบัติ การประพฤติดีงามหรือหมายถึงความประพฤติที่ถูกต้องชอบธรรม ความมีจริยธรรมของบุคคล ความรู้ความเข้าใจในเหตุผลของความถูกต้องดีงาม เป็นความสามารถในการคิดแยกแยะเหตุผลความถูกต้องออกจากความไม่ถูกต้องได้ ด้านอารมณ์ความรู้สึก คือความพึงพอใจ ความศรัทธา เลื่อมใส ที่จะนำจริยธรรมมาเป็นแนวประพฤติปฏิบัติ ด้านพฤติกรรมแสดงออก เป็นส่วนที่บุคคลได้ตัดสินใจกระทำหรือไม่กระทำในสถานการณ์แวดล้อมต่างๆ ซึ่งเชื่อว่าการกระทำหรือไม่กระทำพฤติกรรมแบบใดนั้น ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับอิทธิพลของทั้งสองส่วนประกอบข้างต้น จริยธรรมในการดูแลผู้ป่วยสูงวัย ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ความเมตตากรุณา ความอุตสาหะ ความเสียสละ ความกตัญญูกตเวที องค์ประกอบทางจริยธรรมในการดูแลผู้สูงอายุ ตระหนักถึงคุณค่าของความสูงอายุเพื่อดำรงความมีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ ปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุโดยมีหลักธรรมประจำใจ การศึกษาหาความรู้และติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการ รักและศรัทธาในอาชีพ ตระหนักถึงความสำคัญของจรรยาบรรณวิชาชีพ ขอบคุณค่ะ